การฝันเห็นดาวมักเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับความหวัง ความฝัน ความสำเร็จ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขึ้นอยู่กับลักษณะของดาวที่เห็นในความฝัน ความหมายและคำทำนายจะแตกต่างกันออกไป นี่คือคำทำนายฝันเกี่ยวกับดาวในรูปแบบต่างๆ ฝันเห็นดาวสว่างระยิบระยับเต็มท้องฟ้า เป็นฝันมงคล บ่งบอกถึงความหวัง ความฝันที่กำลังเป็นรูปเป็นร่าง ชีวิตจะพบกับช่วงเวลาที่รุ่งเรือง การงานมีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่งได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ หรือมีชื่อเสียงในวงงาน การเงินรายได้เข้ามาหลายทาง อาจมีลาภลอยหรือได้รับเงินพิเศษ ความรัก ความรักสดใสมีโอกาสเจอคนดี หรือความสัมพันธ์พัฒนาไปในทางที่ดี สุขภาพแข็งแรงดี แต่ควรพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อรักษาพลังงานที่ดี คำเตือนอย่าหลงระเริงกับความสำเร็จจนลืมคนรอบข้าง เลขมงคล 0915475970 1 ฝันเห็นดาวตก ฝันนี้มีหลายความหมาย ขึ้นอยู่กับความรู้สึกในฝัน หากรู้สึกดีแปลว่าโชคจะเข้ามา หากรู้สึกตกใจอาจแปลว่าต้องสูญเสียบางสิ่งเพื่อได้บางอย่าง การงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง อาจได้งานใหม่หรือมีโอกาสในสิ่งใหม่ๆ แต่ต้องตัดสินใจให้ดี การเงินลาภลอยมาไวไปไว ใช้เงินอย่างระวัง มีโอกาสได้มาแบบฟลุกๆ ความรักอาจมีรักแบบฉับพลัน เกิดความรักจากความประทับใจแรกพบ หรือเจอรักเก่าแบบไม่คาดฝัน สุขภาพระวังอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ หรือความเครียดจากการเปลี่ยนแปลง คำเตือนโอกาสดีมีเข้ามาเร็ว แต่ต้องกล้าคว้าและวางแผนให้รอบคอบ เลขมงคล 03182744789 ฝันเห็นกลุ่มดาว หรือเห็นทางช้างเผือก เป็นสัญญาณของการได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆ ชีวิตจะเต็มไปด้วยความหวังการพบพานกับเรื่องราวลี้ลับ หรือผู้มีบุญบารมี การงานมีแนวโน้มจะพบแนวทางใหม่ในการทำงาน หรือได้รับแรงสนับสนุนจากคนมีอำนาจ การเงินโชคลาภมาจากการเดินทาง หรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบรักจากแดนไกล หรือจากสื่อออนไลน์ คนมีคู่จะเข้าใจกันลึกซึ้งขึ้น สุขภาพจิตใจสงบสุขภาพดี มีพลังจากจิตวิญญาณ คำเตือนอย่าหลงไปกับภาพลวงตา ใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจ เลขมงคล 07263669902 ฝันว่าเอื้อมมือจับดาว แสดงถึงความทะเยอทะยาน ความพยายามที่จะไขว่คว้าความสำเร็จ ซึ่งหากฝันว่าจับได้ถือว่าเป็นฝันดีมาก การงานความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อม หากตั้งใจทำจะได้รับผลลัพธ์ที่เกินคาด การเงินมีลุ้นโชคใหญ่ หรือได้กำไรจากการลงทุนที่กล้าเสี่ยง ความรักคนโสดอาจพบคนในฝัน คนมีคู่จะมีความหวังใหม่ในความสัมพันธ์ สุขภาพร่างกายแข็งแรง พลังใจสูงมาก คำเตือนอย่ากลัวความล้มเหลว เพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต้องการความกล้า เลขมงคล 14225173888 ฝันเห็นดาวหนึ่งดวงส่องแสงสว่างโดดเด่น บ่งบอกถึงการได้รับความสนใจหรือได้รับเกียรติจากคนหมู่มาก เป็นตัวแทนของความสำเร็จเฉพาะตน การงานคุณจะได้เป็นหัวหน้าโปรเจกต์หรือได้รับเลือกให้รับผิดชอบงานใหญ่ การเงินเงินทองเข้ามาเพราะความสามารถเฉพาะตัว เช่นการใช้พรสวรรค์ความคิดสร้างสรรค์ ความรักคู่ของคุณจะชื่นชมในความเป็นตัวคุณ คนโสดอาจได้คนที่แอบชอบมาแสดงตัว สุขภาพโดยรวมดี แต่ควรระวังปัญหาสายตา หรือไมเกรนจากการใช้สายตามาก คำเตือนความโดดเด่นอาจสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว ระวังการอิจฉาริษยา เลขมงคล 01193357903 การฝันเห็นดาวมักเป็นสัญญาณของความหวัง ความสำเร็จ และโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต ทั้งในเรื่องงาน การเงิน และความรัก ขึ้นอยู่กับลักษณะของดาวในฝัน ซึ่งสามารถบ่งบอกแนวทางหรือคำเตือนได้อย่างแม่นยำ หากตีความอย่างถูกต้อง อาจเป็นแนวทางให้คุณวางแผนชีวิตได้ดีขึ้น